ครับผู้ชมวันนี้อยู่กับผมปิ๊กอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาจะเล่น PES นะครับ วันนี้เราจะมาลองเล่นแผนเพื่อนไม่คบนะครับ ก็คือแผนเปิดโหม่ง 4123 นะครับ ความจริงแล้ว แผนนี้ผมไม่ได้อยากเล่นหรอกครับ แต่เมื่อคืน โอ้โห ผมเล่น ผมไม่ได้เล่นหรอก ผมเจอแผนเนี่ยสองเกมอะแพ้สองเกมแล้วโดนลูกโหม่งทุกดอก โคตรหัวร้อนเมื่อคืน ในเมื่อเราต่อต้านไม่ได้นะครับ เราก็จะเข้าร่วมแล้ววันนี้ผมก็จะลองมาเล่นเลยนะครับ นี่ลองเล่นครั้งแรกเลย โอเค ส่วนตัวขวานี่ทางขวานี่จัดว่าเน้นเปิดทั้งคู่นะครับ เทนสเลกเดอร์อาร์ไนแฮ่อาร์โนนะครับ เทนอาร์โนนะครับ ก็จะมีพวกเนี่ยมี Eccentric Crosser นะ อ่านถูกเปล่าวะ แล้วก็เนี่ยเคิร์กนะครับ89นะครับโค้งๆนะครับ ค่าพลังเด่นเลย แล้วก็จะมี Pinpoint Crossing นะครับ ประมาณนี้ ต่อมาตัวนี้นะครับ ตัวฟรีที่ทำกิจกรรมก็แซดแกนาบี้นะครับ ก็จะมี Edge Crossing นะครับ มันก็จะเป็นสไตล์ cross specialist ด้วยนะครับ แล้วก็มาดูค่าความโค้ง โค้งก็ 86 เห็นปะโค้งโค้ง speed 89 ถือว่าจัดจ้านนะครับเนี่ย มันมี boost crossing ด้วยไง นี่ pinpoint cross แล้วก็ edge crossing นะครับ ต่อมาก็เป็นเดวิดแบ็คแฮม เดวิดแบ็คแฮมนี้ที่จริงมันเป็นร่างเนี้ยมันเป็นร่างกองกลางนะ แต่ว่ามันเอามาเล่นขวาได้ ก็ตัวนี้ก็เห็นว่า โอ้โห เคิร์ก97อะครับ เปิดเป็นเข้าหัวเข้าหัว มีค่าพลังนะ มี pinpoint cross นะครับ ส่วนตัวเป้าผมก็จะเป็นคู่แมนยูนะครับ โอ้โห นี่ไม่ใช่เพราะแฟนแมนยูถึงเอามาใช้นะ ผมว่ามันโหดจริง ตัวโดยเฉพาะนี่เดอะไวยอร์กเดอะไวยอร์กมันอาจจะดูไม่เด่นนะ แต่ผมว่ามันโหม่งโกง ไม่รู้อะนี่โหม่ง86 แล้วก็ค่าพลังจำเท่าไหร่ jump 88 ค่าจำนี่ถือว่าสำคัญนะครับ ในการกระโดดปิ้ง แล้วก็มี skill นะครับเนี่ย heading ติดตัวนะครับ แล้วก็วอลแบ็คฮอร์สผมบอกเลยตัวนี้ไม่ธรรมดาครับ ลูกโหม่งสูงถึง 197 นะครับ ค่าพลังโหม่งนี่อยู่ที่เท่าไหร่ 90 ป่ะ 91 นะครับ แล้วก็มีการกระโดดกระโดดนี่น้อยหน่อย 75 แต่มันสูงอยู่แล้วอะนะ ก็มีค่าพลัง heading แผนนะครับ ปรับตามนี้ได้เลยครับ นี่คือลายเส้นนะครับ ลองตามนี้ดูนะ โอเค แล้วก็ส่วนแท็กติกนะครับ ตรงแท็กติกก็นี่ ผมก็ให้ Attack 1นะครับ เป็นแซดแกนาบี้เพราะว่ามันอยู่ตรงกลางไง มันอยู่ปีกขวากลางก็มันจะให้มันเติมขึ้นสูงหน่อย แล้วก็ให้มาลดินี่นะครับ กด default ไว้นะครับ ก็คือไม่ให้เติมขึ้นไป ส่วน defense 1ตรงนี้ผมเป็น counter target ก็คือให้บอลเบคฮอสเนี่ยก็คือยืนรอเลยนะครับ แบบไม่ต้องลงมาช่วยนะครับ ต่อมาอีกอันนึง ถ้าอีกอันนึงก็อยากให้ลองเอาไปตั้งกันหน่อยนะครับ ก็ in match role นะครับ ก็ตรงนี้นะครับ การจอยนะครับ ก็คือเสาหนึ่งเป็นเบคฮอสเสาสองเป็นโทนี่อดัมนะครับ เพราะว่านี่ลองดูสังเกต เห็นปะมัน88ก็คือการเล่นลูกกลางอากาศอะไรพวกเนี้ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ของเวานี่อยู่ที่เท่าไหร่อยู่ที่ 90 เลยนะ โอเคนะครับส่วนเสาไกลนี่ผมไม่ได้ตั้ง ตรงนี้ตรงพวกลูกเตะมุมเนี่ยผมได้สอนไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ โอเค เดี๋ยว ตัวสำรองสำรองอะไรผมไม่ได้จัดเลย ผมก็จัดเนี่ยเป็นพวกตัวโหม่งอย่างไอ้ที่นี่ก็โคตรโหด16นัดยิง 10 ส่วนใหญ่ลูกโหม่งด้วยซ้ำก็มีพวกกองหน้าตัวใหญ่ๆไว้นะครับโอเค